สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องแหวนนำกระเป๋าหนังปลากระเบนสานมาอัปเดตให้ชมค่ะ รุ่นนี้ก็คือ 3 พับกระเบนสานนะคะ ก็เป็นงานที่ผลิตยากที่สุดในบรรดาหนังปลากระเบน แล้วก็ความสวยเตะตาเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนไม่เคยเห็นงานตัวนี้แน่ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะผลิตได้ช่างฝีมือที่จะต้องเก่งที่สุดเท่านั้นนะคะ พี่ๆงานตัวนี้ปกติส่งต่างประเทศอย่างเดียว เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้พี่ๆดูราคาส่งนะคะ เพราะว่างานตัวนี้นะคะเราจะมีทั้งรหัส QR code แล้วก็ราคาแล้วก็ Make in Thailand นะคะ เพราะเป็นงานส่งต่างประเทศนะคะ พี่ๆขาใบนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,750 บาท ราคาส่งนะคะ 3,750 บาท ทั้ง QR code แหล่งผลิตอะไรอย่างเงี้ยมีครบหมดเลย จะเป็นงานที่ส่งดูไบนะคะ ขนาดความกว้าง 7.5 นิ้วสูง 4 นิ้ว น้องเอ๋น่ะจัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษเพียงใบละ 2,100 บาทเท่านั้น แล้วพี่ๆรู้ไหมคะว่าที่ดูไบขายใบหนึ่งหลักหมื่นนะคะ <laughs> ราคาพิเศษสำหรับคนไทยตัวเนี้ยกว่าจะได้แต่ละเส้นงานจะต้องนำไปขัดก่อน ไปขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ 5 ทั้งหมด 5 รอบนะคะ ขัดตาเหลือกเลยพี่ขาแต่ละขั้นตอนคือมันยากค่ะ มันยากมันนาน แล้วก็มันใช้ทั้งระยะเวลาใช้ทั้งทุนทรัพย์มันใช้ทุกอย่างนะคะ มันเป็นงานศิลปะที่ทรงคุณค่าที่ต้องมีไอเดียนะคะ มีฝีมือจริงๆนะคะ พี่ๆค่ะ สีดำ 2,100 บาท แค่ถืออวดถือโชว์ก็เด่นแล้ว โดนแดดสะพรึงมาก โดนไฟตอนกลางคืนเลิศมากหรือแม้แต่ ในที่ที่มีแสงน้อยหรือไม่มีแสงก็ยังสะท้อนอยู่ดี น้องเป็นงานที่สวยหรูเลิศมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ สีดำนะคะนี่สีดำซับในเนี่ยเป็นหนังวัวแท้เกรด A ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาพี่ๆใช้งานจริงๆ นอกจากจะมีความสวยงามแล้วก็ยังมีความแข็งแรงทนทาน ดึงบัตรเข้าดึงบัตรออกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการฉีกขาดด้วยนะคะพี่ๆค่ะ งานกระเป๋าหนังแท้ที่มีต้นทุนสูง ผลิตแบบละเอียดทุกขั้นตอนทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกคุ้มค่าแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้คือสีดำต่อไปน้องเอ๋ให้พี่ๆดูเป็นสีแดงนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงิน ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆขาดูค่ะนี้ สวยงามมากๆเลยค่ะ คือที่พี่ๆเห็นเงาๆเนี่ยค่ะ คือฝีมือล้วนๆนะคะ แล้วเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้ในการผลิตกระเป๋ารุ่นเนี้ยจะต้องเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่มีมาตรฐานงานก่อสร้างเลยค่ะ เพราะว่าหนังปลากระเบนเนี่ยเป็นหนังที่แข็งแรงที่สุดในโลกนะคะ ในบรรดาหนังทั้งหมดตัวปลากระเบนจะแข็งแรงที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือในการผลิตจะต้องเป็นงานมาตรฐานระดับก่อสร้างจริงๆนะคะพี่ๆขาไม่งั้นแค่มีดอย่างเดียวกรีดไม่เข้า แค่เข็มอย่างเดียวก็เย็บไม่เข้านะคะ อุปกรณ์หรือเทคนิคในการทำต่างๆเนี่ยยากทุกขั้นตอนเลยค่ะ มาต่อกันที่สีเขียว เขียวเหนียวซับ เลิศ เลิศมาก พี่ๆขาสวยเลิศสวยปังสวยอลังการ เห็นไหมสวยเวอร์มากๆเลยค่ะ น้องเอ๋ให้ดู ว้าว สวยจริงๆพี่ๆค่ะ หนัง ทุกเม็ดคือผ่านการเจียระไนด้วยการขัดเรียบอย่างสวยงาม แล้วก็นำมาเรียงเส้นทีละเส้นทีละเส้นให้ได้สวยงดงามขนาดนี้นะคะน้องเอ๋ก็อยากจะให้พี่ๆได้ลองสัมผัสนะคะ อยากให้ได้ลองสักครั้งหนึ่งอะ <laughs> จริงๆนะน้องเอ๋เชื่อว่าพี่ๆติดใจแน่นอนค่ะ ถืออวดถือโชว์ถือออกงานนะคะ โดดเด่นเข้าตากรรมการแน่นอนค่ะ ต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีน้ำเงินนะคะ 2,100 บาท มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ และน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์นะคะ ก็คือขาจระเข้แท้นะคะ พี่ๆค่ะ อันเนี้ย เราจะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่สลับกันแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นของแท้ <laughs> มันต้องมีตัวเล็กตัวใหญ่แล้วมันก็น่ารักนะคะ เล็กก็น่ารักใหญ่ก็สวยนะคะ เอาไว้ห้อยกุญแจรถกุญแจบ้านนะคะ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม สีน้ำเงินค่ะ สวยเลิศพี่ๆค่ะ สวยสวย แววเงา แวววาวระยิบระยับนะคะ มีความโดดเด่น มีความเวอร์วังนะคะ พี่ๆค่ะ ด้านในมีคุณภาพ มีความแข็งแรงทนทานหรูหราแน่นอน รับรองได้เลยว่าในประเทศไทยจะหางานแบบนี้ยากจริงๆค่ะ จะต้องมาจากช่างที่มีฝีมือและมีประสบการณ์ในการผลิตนะคะ ทั้งด้านจิตวิญญาณและความสามารถคือต้องครบจริงๆถึงจะผลิตงานตัวนี้ได้ ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอด้วย แล้วน้องเอจะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ